สวัสดีครับก็มาที่ช่วงของการวิเคราะห์ทางเทคนิคกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกิจกรรมของเราในช่วงบ่าย 3 โมงถึง 6 โมงนะครับใครที่ลงทะเบียนไว้นะครับก็ มาที่ตึกออฟฟิศของหยวนต้าได้เลยนะครับเดี๋ยวชั้นล่างเนี่ยของเกสรทาวเวอร์เนี่ยนะครับจะมี พนักงานของเรานะครับไปรอต้อนรับท่านอยู่แล้วก็พาขึ้นมาในห้องที่เราจะมาคุยกันนะครับก็จะเป็น หนังสือนะครับ The New Trading for Living นะครับที่จะหยิบมาคุยกันเป็น ครั้งแรกในวันนี้นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียน ฟังย้อนหลังนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามหลังจบกิจกรรมของวันนี้ไปนะครับ สำหรับคนที่แบบลงทะเบียนไม่ทันในรอบนี้นะครับก็สามารถเจอกันได้ใหม่ในรอบถัดๆไปแหละนะครับซึ่งเราก็คิดว่ากิจกรรมเนี่ยเราคงจัดยาวนะเพราะเราอยากให้นักลงทุนเนี่ยได้ความรู้เรื่องของการวิเคราะห์นะครับตั้งแต่พื้นฐานเนี่ยไล่ขึ้นไปเลยนะครับก็จะให้นักลงทุนเนี่ยได้อยู่ในตลาดหุ้นได้อย่าง ยั่งยืนนะครับ ก็กลับมาที่ภาพของดัชนีนะครับสำหรับ Set Index นะครับเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมาแรงเลยนะครับแต่การปรับตัวขึ้นนะครับก็คงไม่สามารถหวังการทำ New High ได้นะครับเพราะก่อนหน้านี้มันเป็น exhaustion gap นะครับคือที่ขึ้นมาเนี่ยผมก็มองเต็มที่คือแค่ sideway ก่อนมากกว่านะครับก็1450เนี่ยมันคือโซนแนวรับแหละนะครับมันก็ฟื้นกลับขึ้นมานะครับแต่ว่าโอกาสที่มันจะแบบไปเกิน 1480 1490เนี่ยเร็วๆเนี่ยผมว่าอาจจะยังยากอยู่นะครับแนวโน้มมันถือเป็นเชิง sideway มากกว่าเพราะว่า slope ของเส้น 20 วันเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปละนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยสังเกตนะครับ slope มันเป็น slope ชันขึ้นเวลามันแตะเส้น 20เนี่ย มันจะขึ้นไปทำ new high ได้แต่รอบล่าสุดเนี่ยเส้น 20 มันรับไม่อยู่นะมันหลุดลงมา slope มันเลยเกิดการเปลี่ยนเป็น flat นะครับเวลา slope เป็น flat ปุ๊บแนวโน้มเนี่ยเราก็เลยมองเป็น sideway นะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยถ้าเทียบกับต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ยดูดีกว่านะครับเมื่อวานเนี่ยคุณปีก็มาเล่าให้ฟังไปแล้วในตัวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับว่าให้ระวังนะครับเพราะว่าประเด็นเนี่ยมันมีโอกาสจะหลุดเส้น up trend นะครับเมื่อวาน S&P 500 ก็หลุด up trend ลงมานะครับอย่าง NASDAQ เนี่ยก็หลุด up trend ลงมานะครับหรือทางยุโรปเนี่ยตัวของ DAX เนี่ย ก็หลุด up trend ลงมานะครับจะเห็นว่าพวกทางฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรปเนี่ยภาพเนี่ยดูไม่ค่อยดีเลยนะมันหลุด up trend กันลงมาหมดนะครับในขณะที่ของเราเนี่ยเมื่อวานเนี่ยฟื้นตัวสวนตลาดขึ้นไปได้นะครับ มาดูในกราฟราย 30 นาทีบ้างนะครับว่ากราฟราย 30 นาทีเป็นยังไงนะครับในตัวของ Set Index นะครับกราฟราย 30 นาทีเนี่ยเมื่อวานนี้เราก็ให้ keyword ไว้ว่า จุดที่มันจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยคือก่อนหน้านี้กราฟราย 30 นาทีมันคือ sideway down นะครับแล้วจุดเบรกเนี่ยมันคือ 1453 1454นะเมื่อวานมันเบรกนะมันก็เลยขึ้นมาแรงเลยนะครับแต่การขึ้นมาเนี่ย1470เนี่ยมันคือ SMA 200 เราก็เลยมองว่าวันนี้แนวต้านมันค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงนะครับทิศทางโดยรวมวันนี้เราเลยให้น้ำหนักเป็น sideway นะครับน้ำหนักจะเป็น sideway สำหรับ SET Index ส่วนตัวของ SET Index Future นะครับเมื่อวานก็น่าเสียดายนิดนึงแหละนะครับคือเราก็รอจังหวะเปิด long ที่มันแบบ ต่ำๆกว่านี้นะครับแต่มันลงไป ไม่ถึงนะครับมันลงไปไม่ถึงนะครับมันลงมาแค่ประมาณช่วง 922 923 แล้วปรับตัวขึ้นนะครับผ่านเส้น downtrend นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาแต่ตอนนี้มันก็ชนเส้น SMA 200 เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้นก็เลยคิดว่าตรงนี้มาเปิด long ตามเนี่ยก็ช้าไปก็ช่วงนี้ wait and see แล้วกันนะครับคือมันเข้าใกล้ อีเวนท์ที่ตลาดจะผันผวนมากแล้วนะครับก็คือการเลือกตั้งสหรัฐนะครับดังนั้น product ที่มันมีเรื่องของ leverage เนี่ยนะครับต้องบริหารความเสี่ยงดีๆนะครับใครไม่ชัวร์และไม่มั่นใจเรื่องของการทำ money management ของตัวเองเนี่ยนะครับ product ที่มันมี leverage สูงๆเนี่ยก็ พยายามหลีกเลี่ยงไปก่อนก็ได้ในช่วงนี้นะครับส่วนคนที่เล่นหุ้นนะครับก็พยายามดูความเสี่ยงตัวเองนิดนึงว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้แค่ไหนในอีเวนต์ใหญ่นะครับเวลาเกิดพวกอีเวนต์อย่างเงี้ยก็เช็คดูว่าหุ้นเนี่ยเราถือเยอะไปหรือเปล่านะครับวิธีเช็คเนี่ยง่ายๆนะครับ คือถือแล้วกังวลมากหรือเปล่านะครับคือถ้าเรากังวลเรานอนไม่ค่อยหลับต้องติดตามข่าวสารเนี่ยแบบนอนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็แปลว่าเราถือเยอะไปนะครับเวลาเราถือเยอะไปเนี่ยแล้วตลาดมันมีการ rebound ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นจังหวะในการปรับพอร์ตของเรานะครับ มาต่อกันที่ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของราคาทองคำนะครับเมื่อวานเนี่ย เหมือนว่าสินทรัพย์โซนสูงเนี่ยก็โดนขายหมดนะครับก็ตลาดหุ้นสหรัฐที่อยู่โซนสูงก็โดนขายนะครับราคาทองคำเนี่ยก็โดนขายนะครับสำหรับการย่อลงมาของราคาทองคำเนี่ยตอนนี้ผมอาจจะมาดูตัวของ MACD นะครับ คือ MACD เนี่ยมันปรับตัวลงมาแล้วก็ใกล้จะตัดลงต่ำกว่าเส้น Signal นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นสัญญาณที่อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่าง2รอบที่แล้วเนี่ยที่มันมีการตัดต่ำกว่าเส้น Signal ลงมาเนี่ย มันก็พักมาสักระยะหนึ่งนะครับเนี่ยจะเห็นว่าตัดต่ำกว่าเส้น Signal ลงมาเนี่ยก็พักลงมาสักระยะหนึ่งนะครับดังนั้นย่อลงมาแรงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่จังหวะในการเข้าไปซื้อนะครับปกติราคาทองคำเนี่ยมันจะซื้อได้ตอนแถวเส้น SMA 20 นะครับ SMA 20 เนี่ยมันจะเป็นคีย์หลักในการเก็งกำไรสำหรับทองคำ ส่วนแนวโน้มของ ราคาน้ำมันดิบใน SMEX นะครับราคาน้ำมันก็ ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใกล้โซนแนวต้านนะครับก็อาจจะขึ้นไปแล้วติดแนวต้านหน่อยสำหรับตัวของราคาน้ำมันนะครับ ส่วนค่าเงินบาทอันนี้ก็นิ่งๆนะครับมองแนวต้าน 3-4 เหมือนเดิมนะครับส่วนค่าเงินยูโรนะครับค่าเงินยูโรก็ ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้บวกขนาดนั้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าเส้น 20 กับเส้น 200 เนี่ยมันมีโอกาสจะเป็น death cross นะครับส่วนค่าเงินเยนนะครับก็ ถอยลงมานะครับก็อย่างที่เราคุยกันว่า เส้น 200 เนี่ยที่มันเบรกเนี่ยมันไม่ได้เกิด golden cross ดังนั้นมันน่าจะถอยกลับมาหาเส้น 200 ได้ใหม่นะครับก็ตอนนี้ก็ถอยลงมาใกล้ๆเส้น 200 ละสำหรับตัวของค่าเงินเยนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีสกุลเงินใหม่มาให้เทรดละนะครับตัวของยูโรบาทนะครับแล้วก็ตัวของเยนบาทนั่นเองนะครับก็สัปดาห์หน้าจะมีค่าเงินเนี่ย5คู่ละนะครับให้เราเล่น มาที่หุ้นแนะนำกันดีกว่านะครับเนื่องจากตลาดเนี่ยเรามองไซด์เวย์นะครับก็ คงต้องเก็งกำไรในหุ้นที่มันมีสัญญาณบวกเฉพาะตัวเป็นหลักนะครับวันนี้หุ้นในเซ็ต100เนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะครับมันก็จะเป็นรูปแบบของ bull flag นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แต่ละตัวที่ฟอร์ม bull flag เนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับแต่ต้องดู detail นิดนึงนะครับมันมี bull flag ที่ เบรกแล้วกับ bull flag ที่จ่อเบรกนะครับตัวที่เบรกแล้วโอเคมันเล่นได้เลยแต่ตัวที่จ่อเบรกเนี่ยเราก็ต้องรอให้มันเบรกก่อนนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ยมันคือตัวของ BANPU นะครับ BANPU นี่ก็ซึมลงมา ยาวเลยนะครับตั้งแต่ที่มันเกิด overshoot ขึ้นไปเนี่ยวันที่ 20นะเราจะเห็นว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นตัวไหนที่แบบ overshoot ขึ้นไปแรงๆเนี่ยเกิดแรงซื้อแบบ candlestick ยาวขึ้นไปแรงๆเนี่ยเหมือนมันเป็น buying climax นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ซึมลงยาวเลยนะครับเวลามันซึมลงยาวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะฟอร์มเป็น bull flag นะครับเราก็รอดูการเบรกแหละว่า ถ้ามัน break bull flag ขึ้นมาได้เมื่อไหร่มันก็แปลว่าจบรอบของการพักตัวแล้วก็กลับมาขึ้นต่อนะครับสำหรับBANPUเนี่ยมันจะมีแนวต้านเนี่ยแถวประมาณใกล้ๆตรง 6.3 นะครับถ้าผ่าน 6.3 ขึ้นมาได้ก็คือการเบรกรูปแบบของ bull flag เป้าหมายคือ 6.55 แล้วก็ 6.75 แนวรับ 6.2 stop loss ถ้าต่ำกว่า 6 บาทนะครับ ตัวถัดมาที่เป็น bull flag แต่เบรกแล้วคือ SJWD นะครับสำหรับ SJWD เนี่ย break bull flag แล้วนะครับจริงๆภาพใหญ่เนี่ยมันมีเส้น downtrend ที่ break ด้วยนะครับเนี่ยจะเห็นว่า เป็น downtrend เนี่ยใหญ่มาเลยนะครับแล้วก็เบรกนะครับแล้วก็เป็น bull flag แล้วก็เบรกด้วยการว่า SJWD เนี่ยเบรกทั้งรอบสั้นแล้วก็รอบใหญ่นะครับดังนั้นเราก็ให้แนวรับของ SJWD ที่แนว break out คือ 11 11.7 นะครับแนวต้าน 12.5 แล้วก็ 12.9 สำหรับ SJWD Stop Loss ถ้าต่ำกว่า 11.3 นะครับก็ถือว่าเป็น bull flag ที่ค่อนข้างสวยเลยเพราะว่า break down trend ภาพใหญ่ด้วยนะครับถัดมาก็จะเป็นตัวของ JMT นะครับ JMT ก็เป็นหุ้นที่มีคำถามเข้ามาเยอะเหมือนกันในช่วงหลังนะครับเราก็มองเหมือนเดิมนะครับแบบ JMT เนี่ย ว่ามันน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นนะครับเหตุผลที่เรามองว่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นเพราะว่าเส้น 20 ตัดกับเส้น 200 ขึ้นมาเป็น golden cross นะครับตอนนี้นะครับสัญญาณบวกที่มันมีเพิ่มเข้ามาเนี่ยคือรูปแบบของ bull flag นะครับแล้วมันก็มีการ break bull flag ขึ้นมาได้สำหรับ JMT นะครับ แนวรับก็คือแนว break out ที่ 19.8 stop loss ถ้าต่ำกว่า 19 บาทนะครับเป้าหมายคือ 21 แล้วก็ 22 สำหรับตัวของ JMT นะครับ มาที่หุ้นนอกเซ็ตร้อยกันบ้างนะครับสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยตัวแรกคือตัวของ NER นะครับสำหรับ NER ก็เป็นจุดในการเก็งกำไรอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยมันหลุด up trend มานะครับก็เลยเล่นไม่ได้นะครับแต่ล่าสุดนะครับจะเห็นว่าเส้น downtrend ที่มันกดมาเนี่ยเบรกได้แล้วนะครับดังนั้นก็เลยเป็นจังหวะในการเก็งกำไรตัวของ NER แนวรับคือแนว breakout ที่ 5 บาทเป้าหมายคือ 5.8 แล้วก็ 6 บาทนะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่าช่วง แนวต้านนะ 5.2 แล้วก็ 5.35 ที่เป็นเส้น 200 วันนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 4.94 นะครับสำหรับตัวของ NER ตัวถัดมานะจะเป็นตัวของ TTA นะวันนี้จะเป็นแนวแบบ speculative buy นิดหนึ่งนะครับกับ TTA เพราะว่า ราคาเนี่ยมันก็ลงมาจ่อๆที่แนวรับแหละเหมือนจะหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันเริ่มเกิด candle กลับตัวก็สามารถพอเก็งกำไรได้สำหรับคนที่ มีความรับความเสี่ยงได้สูงแล้วก็มีเวลาในการเฝ้านะครับเนื่องจากว่า ตัวของ indicator เนี่ยโอเคเป็น bullish divergence แหละนะครับ เราเก็งกำไรก็รับประมาณช่วง 5.45 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 5.3 นะครับกรณีถ้าเกิดมันไม่หลุดต่ำกว่า 5.3 เนี่ยเวลามันฟื้นเนี่ยอาจจะไปแถว 5.8 ถึง 6 บาทได้สำหรับตัวของ TTA นะครับตัวนี้ก็มาร์กไว้นิดนึงว่าเก็งกำไรสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะเพราะว่าเราเล่นที่แถว low เดิมนะครับก็ต้องมีวินัยในการ stop loss เหมือนกันถ้าเกิดมันไม่อยู่จริงๆนะครับ ถัดมาก็มาที่ตัวของ NETBAY เป็นตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ NETBAY ก็ แนวโน้มโดยรวมเนี่ยมันก็ถือเป็น sideway แหละนะครับก็กรอบค่อนข้างชัด แนวรับนะครับก็แถวประมาณช่วง 15.6 นะครับแล้วก็แนวต้านครับประมาณช่วง 18 ลงมาแตะโซนแนวรับแล้วนะครับ Candle เกิดการกลับตัวนะครับ Stochastic ตัดขึ้นในเขตของ Oversold นะครับเราก็เลยมองว่า NETBAY มีโอกาสที่จะฟื้นตัวแนวรับ 16.3 Stop Loss ถ้าต่ำกว่า 15.6 เป้าหมายคือ 17.2 แล้วก็ 18 ที่เป็นกรอบบนสำหรับตัวของ NETBAY นะครับ โอเคนะครับก็ ครบถ้วนนะครับสำหรับ หุ้นแนะนำทางเทคนิคนะครับถัดมาก็มาที่ตัวของ คำถามกันนะครับสำหรับคำถามตัวแรกคือ KTB นะครับ สำหรับ KTB เนี่ย ผมว่าอาจจะยังไม่ใช่จุดรับนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยหลุดเส้น up trend นะครับหลุดเส้น up trend ก็ควรจะต้องรอดูไปก่อนสำหรับตัวของ KTB นะครับแนวรับถัดไปคือแถว 20 นะครับแต่ก็ยังไม่ได้แน่นมากสำหรับ KTB ก็แนะนำว่าพยายามรอดูไปก่อนนะครับ ส่วนตัวของ Medis นะครับก็อย่างที่คุยไปว่าภาพเทคนิคเนี่ยมันก็ วิเคราะห์ยากแหละนะครับแต่คือหุ้นใหม่ๆเนี่ยนะครับคีย์ที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของโลเดิมนะครับเพราะว่าเวลาหลุดโลเดิมเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไหลลงมาแรงนะครับคือเรื่องของ selling climax เนี่ย มันก็พูดยากนะครับคือเวลาเราพูดถึงเรื่องของ selling climax อะไรเงี้ย มันก็ต้องดูเรื่องของ volume นะครับแล้วเวลากราฟเนี่ยมันเพิ่งมี volume เนี่ยมาไม่กี่วันเนี่ยนะครับแล้วปกติเนี่ยกราฟของพวก IPO เนี่ยวันแรก volume มันเยอะอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันก็ยากที่เราจะตีความว่ามันเป็น selling climax เพราะว่า volume ของวันล่าสุดเนี่ยมันก็คงไม่ได้เยอะเท่ากับวันแรกที่มันเป็น IPO นะครับดังนั้นก็ เรื่องของ selling climax เนี่ยผมว่า คงประเมินยากนะว่ามันจะใช่หรือเปล่าเพราะว่ามัน volume มันยังไม่สามารถดูได้มากเพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนะครับก็เนี่ยเป็นปัญหาหลักแหละของเรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับว่า หุ้นใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยนอกจากในเชิงของราคาเนี่ยก็วิเคราะห์ยากนะครับในเชิงของ volume เนี่ยก็วิเคราะห์ยากเข้าไปใหม่ยากเข้าไปอีกนะครับ ส่วนเรื่องของการ stop loss ผมว่าก็อาจจะต้องรอดูแถวช่วงของการ เปิดก่อนละกันนะครับสำหรับตัวของ Medis นะครับก็ยังค่อนข้างจะวิเคราะห์ยากนะครับ มาที่ตัวของไทยคมนะครับนี่ก็เป็นหุ้นแนะนำของเราเมื่อวานนี้ก็ทำงานได้ดีแหละนะครับเพราะว่า เราก็คุยไปเรื่องของเส้น up trend นะครับโอเคก็เส้นนี้ ลบไปนะครับเนี่ยเราให้ up trend เส้นนี้ไปนะครับว่าลงมาเนี่ยก็น่าซื้อนะครับงั้นไทยคมถ้าใครซื้อจากเมื่อวานเนี่ยก็ถือต่อนะครับก็รอไปขาย15หรือ 15.4 แต่ถ้าเกิดลงมาต่ำกว่า 14.2 ก็ออกก่อนสำหรับตัวของ ไทยคมนะครับ ส่วนตัวของ AOT นะครับนี่หลุดเส้น200วันแล้วกลับไปยืนไม่ได้ดังนั้นพวกนี้ก็ต้องรอจังหวะย่อก่อนมากกว่านะครับแนวรับคือโซน60ส่วนแนวต้านคือ 62.25 สำหรับ AOT นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ โคโคโคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ลงมาที่เส้น200วันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับรอบที่แล้วแตะเส้น200วันคือวันนี้นะครับ นี่ลงมาแตะเส้น200วันละนะครับ ถ้าจะเก็งกำไรเนี่ยก็ต้องซื้อที่เส้น 200แหละนะครับแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ 11.1 นะครับแต่ถ้าเกิดเอาชัวร์เนี่ย ก็รอแบบวันนี้ก็ได้นะครับที่แตะเส้น 200 รอ candle กลับตัวสักวันหนึ่งก่อนแล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับก็ ให้ไว้ 2 กรณีแล้วกันนะครับแต่แถวเส้น 200 เนี่ยก็เป็นจังหวะในการมองเป็นฝั่งเข้าซื้อมากกว่านะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าแถวพวกเส้น 200 หรือแถว low เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยนะครับเราต้องมีเวลาเฝ้าจริงๆนะครับเพราะถ้าเกิดพวกเส้น 200 หรือแถว low เดิมเวลามันหลุดเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาที่ว่าสมมติเรา stop ไม่ทันละมันจะ stop ตรงไหนเนี่ยพวกนี้มันก็จะเป็นปัญหาคลาสสิกที่เราเจอกันบ่อยนะครับดังนั้นเพื่อป้องกันพวกปัญหาพวกนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย ใครที่แบบ ไม่ได้มีเวลาเฝ้าเนี่ยพวกตามเส้น 200 หรือตามพวก แถว low เดิมเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราไม่มีเวลาเฝ้าจริงๆเนี่ย ข้ามไปเล่นตัวอื่นง่ายกว่านะครับ สำหรับตัวของ BA นะครับ OBA ก็ จะขึ้นไปทำ new high อีกแล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือว่า new high ในช่วงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าไม่ค่อยน่าไล่ตามนะครับที่เราคุยกันไปว่า ช่วงนี้เวลา new high เนี่ย มันชอบขึ้นไปเกินไปนิดนึงนะครับถ้าตีเป็น channel เนี่ยแนวต้านมันคือ 26 นะครับเราก็มองว่า upside มันก็น้อยเกินไปที่เราจะมาเล่นในช่วงนี้นะครับคือช่วงนี้เวลาเล่น break out เนี่ยเราชอบเล่นเรื่องของ flag นะครับเราไม่ชอบเล่น break new high ส่วนตัวของ Echo นะครับ Echo เงี้ยผมว่าเล่นได้นะครับเพราะว่ามันก็อยู่แถวโซนแนวรับแหละแต่ก็ต้องเผื่อไว้ 2 แนวนะครับตรงนี้แนวรับแรกแล้วก็เส้น 200 เป็นแนวรับถัดไปก็ค่อยๆทยอยรับแล้วกันสำหรับตัวของ Echo ส่วนแนวต้านก็ high เดิมนะครับ127 นะครับ ส่วน AI นะตัวนี้ผมว่ารอเล่นแบบ break out ไปเลยนะครับ ผ่านเส้น 200 วันได้เมื่อไหร่เนี่ยค่อยเล่นเบรกอีกกรณีนึงคือถอยมาปิด gap เนี่ยค่อยซื้อที่ 3.8 นะครับมัน 3.92 เนี่ยก็คง ไม่ได้เหมาะกับการทำอะไรเท่าไหร่สำหรับ AI นะครับ ส่วน Tisco นะครับ Tisco ก็เป็น sideway แหละแนวต้านก็คือ 99 นะครับแนวรับก็แถวประมาณ 96 แต่ว่าซื้อตามแนวรับเนี่ยแบบทยอยทยอยรับแล้วกันสำหรับตัวของ Tisco นะครับมันเป็นบวกแบบอ่อนๆนะครับมันไม่ได้แบบ เป็นภาพบวกอะไรแบบชัดเจนนะครับ มาที่ตัว TSE นะครับถามว่า break down trend หรือยังนะครับตีเลยนะครับ break down trend หรือยัง ยังนะก้ำกึ่งอยู่นะครับคือวันนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าผ่าน 1.03 ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ break แล้ววาง stop loss ไว้ที่ low เดิมได้เลยนะครับแนวต้าน 1.1 ถึง 1.13 สำหรับตัวของ TSE ส่วน Calcom นะครับวันนี้ราคามันลอยไปเยอะแล้วนะครับก็เกินพวกเส้น 20 วันไปเยอะแล้วนะครับดังนั้นโซน 5.5 เนี่ยมันคงเป็นโซนขายมากกว่าที่จะเป็นโซนซื้อนะครับโซนซื้อคือเส้น 20 วันนะครับคือ พวกตอนนี้แนวโน้มขาขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องรับใกล้ๆเส้น 20 นะครับส่วน Jazz นะครับ rebound ขึ้นแต่ถามว่าน่ารับไหมผมว่าไม่น่ารับนะครับก็ยังทิศทางโดยรวมยังถือเป็น sideway down อยู่นะครับ มาที่ CP Extra นะครับนี่ก็เป็นหุ้นแนะนำของเราเมื่อวานเหมือนกันว่า มันเป็น Sideway up นะครับพวกกรอบ Sideway up เนี่ยปกติเราก็จะแนะนำให้ถือไปก่อนนะติดมาที่ 35.5 นะครับคือถ้าเกิดติดมานานเนี่ยติดเป็นปีเนี่ยปกติเวลาถึงโซนแนวต้านเนี่ยนะครับถึงโซนที่เราติดเนี่ย ก็ขายออกไปก่อนแหละนะครับสมมุติขึ้นไป 35 รุ่นต้นเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องยอมขายออกก่อนสำหรับตัวของ CP Extra ถ้าเกิดติดนานนะครับแล้ว ตัวถัดมาเป็นตัวของ Bluebik นะครับ Bluebik เนี่ย กำลังจะเบรกเส้น 200 นะครับ keyword ของการเรื่องเบรกเส้น 200 เนี่ยนะครับทุกคนก็น่าจะเริ่มพอจับทางได้แล้วแหละว่าเส้น 200 เนี่ย เบรกแล้วตามเลยหรือว่าเบรกแล้วรอดูก่อนนะครับ keyword มันอยู่ที่เส้น 20 กับเส้น 200 ว่ามันจะเกิด Golden Cross หรือเปล่า คือถ้าเกิด 20 กับ 200 มันใกล้กันมากเนี่ย Golden Cross ตามอย่างเงี้ย เราจะคิดว่าเบรกเส้น 200 เนี่ยตามไปเลยนะครับเพราะเดี๋ยวมันก็จะเกิด Golden Cross หนุนขึ้นไปแต่พวกตัวที่มันพยายามจะเบรกเส้น 200 หรือเส้น 20 เนี่ยมันคงยังไม่รีบตัดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปรีบไล่ตามนะครับเพราะเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันจะมี pullback ให้เล่นนะครับ ให้นึกถึง JMT ก่อนหน้าก็ได้นะครับตอนนี้มันขึ้นมาเส้น 200 อย่างเงี้ยนะครับคือสมมุติเราไม่ได้ตามเนี่ยมันก็จะมีจังหวะย่อกลับมาให้เราเล่นเพราะว่าตอนเบรกเส้น 200 เนี่ย Golden Cross ยังไม่เกิดแล้วมันมาเกิดแถวนี้นะครับดังนั้นก็แนะนำว่า ไม่ควรจะไปไล่ตามตอนเบรกนะครับ ส่วน OSP ผมว่ามันยังก้ำกึ่งนะครับคือตอนนี้มันก็ลงมาที่โซนแนวรับแล้วแหละแต่การกลับตัวของพวก candlestick เนี่ยมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแนะนำว่ารอดูไปก่อนดีกว่านะครับยังไม่ได้เหมาะกับการรีบไป ถัวเพิ่มนะครับ ส่วน SCB นะครับ SCB เราคงไม่ได้ให้จุดซื้อใหม่นะครับอันนี้เราเล่น Bull Flag ไปนะครับแบบ SCB ก็ break ไปนะถ้าใครเล่น Bull Flag มาก็พอถือต่อได้นะครับดูเส้น 20 ไว้ถ้าไม่ต่ำกว่าเส้น 20 แนวโน้มก็ยังเป็น Sideway up อยู่สำหรับ SCB นะครับ A มานี่ก็อันนี้ก็คงไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะว่าขึ้นไปแล้วก็มีหางที่ด้านบนนะครับลองมองเร็วๆนะครับว่าเวลามีหางด้านบนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกไปแนวพักซะมากกว่านะครับดังนั้น A มาก็ยังไม่น่าเล่นนะครับ ส่วน STA ก็คงไม่ใช่จังหวะตามแล้วแหละนะครับเพราะตัว STA เราก็ให้ซื้อสะสมที่แถวเส้น 200 นะครับเวลาขึ้นมาใกล้เส้น 20 เนี่ยแล้วมัน slope ยังเป็นลบอยู่อย่างเงี้ย มันก็คงไม่ใช่จังหวะในการไป ไล่ตามนะครับสำหรับตัวของ STA ส่วน GULF นะครับตามเส้น 20 นะครับถ้าถอยไปใกล้เส้น 20 เนี่ยถึงจะเป็นจังหวะในการเข้าไปซื้อนะครับโอเคเวลาเราจะหมดละนะครับเดี๋ยวขออีก2ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับตัวของแบมหลุดเส้น 200 นะครับเสียทรงหรือเปล่านะครับคือแบมเนี่ยหลุดเส้น 200เนี่ยผมมองว่าเป็นการหลุดแบบ false มากกว่านะครับโดยรวมเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัว กลับขึ้นไปได้นะช่วงนี้มันจะ tricky นิดนึงจะเห็นว่าบางตัวเนี่ยอาจจะหลุดแนวรับนิดนึงแล้วก็มีจังหวะแบบดึง rebound กลับนะครับก็แบมก็มองคล้ายๆกันว่าอาจจะหลุดเส้น 200 แล้วก็ มีจังหวะในการดึงกลับนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย Inset นะครับ Inset โอ้โห Inset ก็ขึ้นแบบ แรงมากนะครับแนวโน้มก็เป็น sideway up แหละแต่ประเด็นก็คือว่าจุดซื้อเนี่ยมันเราต้องรอนิดนึงนะครับ คือถ้าเร็วที่สุดเนี่ยคือ up trend 3.18 แต่ถ้าเกิดมองง่ายๆคือเส้น 20 ประมาณใกล้ๆตรง 3 บาทสำหรับตัวของ Inset นะครับก็คงแนะนำเป็นการย่อรับนะครับสำหรับ คนที่ลงทะเบียนงาน Book Club ไว้นะครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนช่วงเวลาบ่าย 3 โมงนะครับก็มาอัปเดตความรู้เพิ่มเติมกันนะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนในมุมมองเชิงเทคนิคนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ